สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนสำบายกันดีบ่จ้า มื้อนี้ กะสิมาตัดผมจ้ะพี่น้อง วันนี้จะมาทำการตัดผมให้ดูนะคะ เพราะว่าผมมันยาวแห้งแล้วจ้ะพี่น้อง เนี่ย ยาวแล้วกะ ถ้าไปร้านตัดผมอยู่นี่นะ ข้อยจำบ่ได้ว่าข้อยจ่ายจักบาทข้อยเคยไปเข้าร้านตัดผมอยู่ครั้งหนึ่ง น่าจะประมาณยี่สิบเหรียญจ้ะพี่น้องยี่สิบดอลลาร์แล้วก็ให้ทิปอีก ห้าดอลลาร์ห้าเหรียญนี่ล่ะเออ มันแพงไง มันแพงคือว่ามันบ่มันบ่คุ้มอ่ะจ้ะมันเขาบ่ได้ตัดคือบ้านเฮาเนาะคือว่า แค่นั้นล่ะพี่น้อง ไปตัดออกข้อยตัดออกประมาณส่ำนี้ล่ะตอนข้อยมาใหม่ๆเนาะข้อยไปเข้าร้านแล้วก็ตัดออกตัดออกชึบเดียวจั่งซี้ล่ะพี่น้องเออแบบว่าเขาตัดออกชึบเดียวข้อยจั่งซี้ บ่ถึงนาทีหนึ่งจ้ะอืมไม่ถึงนาทีเดียวเออสระก็บ่สระเดะสระบ่สระผมแค่ตัดซื่อๆ ยี่สิบยี่สิบเหรียญแล้วก็ทิปห้าห้าเหรียญอืมข้อยก็เลยเสียดายข้อยก็เลย สิตัดเองบัดทีนี้ โอ้ยตัดจั่งซั้นไผก็ตัดเป็นดอกเนาะจ้ะเนาะเออแค่ตัดออกแต่ปลายมันซื่อๆแหมเงิดหลาย แพงโพดข้อยก็คิดเสียดายเงิน เออสำหรับข้อยนะสำหรับผู้อื่นเขาก็บ่รู้จ้ะเพราะว่ามันมันบ่คุ้มค่าเงินน่ะจ้ะแต่เออถ้าสระถ้ารีดถ้าไดร์ให้เราก็ พอพอไปพอว่าเดะเนาะอันนี้บ่เฮ็ดอิหยังจ้ะตัดออกแต่ปลายมันซื่อๆมื้อนี้สิมาตัด มื้อนี้สิมาลองตัดเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดข้อยเห็นแต่เขาเจ้าเฮ็ดจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะเห็นแต่เขาเจ้าเฮ็ดมาจั่งซี้แต่ว่าข้อยมื้อนี้ข้อยสิเฮ็ดบ่คือหมู่จ้ะพี่น้องอืม สิลองเฮ็ดแบบนี้เบิ่งเพราะว่าข้อยเห็นเขาเฮ็ดแบบว่าก้มลงแล้วก็ตัดนี่มันรู้สึกว่าข้างหน้ามันสิสั้น ข้างหน้ามันสิสั้นกว่าข้างหลังอีหลีข้อยเห็นข้อยเห็นเขาเฮ็ดใน YouTube นี่ล่ะ มื้อนี้ก็สิมาแบ่งเป็นสองส่วนแบบนี้ข้อยสิเฮ็ดบ่คือหมู่ แบ่งเป็นสองส่วนแล้วก็มาตัดเอาทีละส่วนเอา บ่ส่ำกันก็ช่างจ้ะตัดแต่พอให้มัน มันยาวโพด เพราะว่าทำงานมันมันมันรู้สึกว่ามันหนหวยจ้ะ ข้อยเป็นคนแบบว่าบ่บ่ค่อยมักปล่อยผมพร้อม ใช่ล่ะ ข้างหนึ่ง โอ้ยยางอีกเส้นหนึ่ง ข้อยเป็นคนบ่มักปล่อยผมจ้ะพี่น้องถ้าผม ถ้าเวลาทำงานหนหวยบ่เป็นหยังดอกหนหวย แต่ว่าถ้าสิให้ตัดสั้นเลยก็บ่ตัดจ้ะเพราะว่ามันยิ่ง ลำบาก ลำบากมันยิ่งหนหวยเพราะว่าเอาแบบว่าให้มันมัดได้เนาะ ใช่ล่ะกรรไกรมาลองตัดเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด ตัดออกประมาณส่ำนี่ เห็นบ่จ๊ะ มันก็สิบ่เห็นเด้เพราะว่าใส่เสื้อสีดำ ข้อยอยากไอ้ตัดแบบสไลด์จ้ะพี่น้อง มันหั้น มันต้องมีคนสไลด์ให้เนาะ ถ้าตัดแบบสไลด์ อืม บ่ตัดออกหลายจ้ะ ตัดออกส่ำนี้ล่ะ เสียดาย ข้อยเป็นคนเสียดายผม ตัดออกแต่ปลายมัน แต่ว่าผมก็ยาวไวอยู่ดอกหว่า แต่ว่าก็บ่ต้องตัดออกหลาย ทยอยตัดเอา ตั้งแต่อยู่เมืองไทยก็บ่ค่อยได้เข้าร้านดอกพี่น้อง ปีหนึ่งก็สิเข้าอยู่ดอกเทื่อเดียว มันสิส่ำกันบ่ล่ะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็ข้างหลังก็สั้นกว่าอันข้างหน้าเด้ข้อยว่า อืม มันต้องใส่เสื้อสีขาวแล้วจะใส่เสื้อสีดำมันก็แนมบ่ค่อยเห็น <coughs> อืม เป็นจั่งใดพี่น้องข้างหลัง เห็นบ่จ๊ะ <coughs> เอาส่ำนี่ล่ะ แต่ว่าข้อยบ่มักตัดตรงจ้ะพี่น้อง ข้อยสิมักสไลด์สไลด์สไลด์ แต่ว่ามันหั้นสไลด์ยาก ถ้าสไลด์เองเนาะ มันต้องให้คนมาเฮ็ดให้ เมื่อกี้อั่นเสียงเคาะประตูจนข้อยตกใจจ้ะพี่น้อง เออ ตกใจหมด เสียงเคาะประตูเคาะยังจะเคาะดังคักแท้ก็ยังว่า โอ๊ย ตื่นหมดข้อยก็ได้ คิดว่าแต่อั่นสามีกลับมาจ้ะ บ่ได้แท้เป็นไอ้เจ้าของไอ้อพาร์ตเมนต์จ้ะ เจ้าของอพาร์ตเมนต์ เพิ่นมาอั่นขอเบิ่ง ขอเบิ่งไอ้อพาร์ตเมนต์ เพิ่นว่าอั่น น้ำมันรั่วหม้องใดว่าซั่น เพิ่นว่าสามีข้อยส่งข้อความไปบอกเพิ่นว่าน้ำน้ำมันซึมบ่แม่นน้ำมันรั่วน้ำมันซึม ก็เลยพาเพิ่นเข้าไปเบิ่งอยู่ในอั่นห้องนอนกับห้องครัวก็บ่เห็นซึม เออ นั่นล่ะ เพิ่นว่าสามีข้อยส่งไปบอกเพิ่นส่งข้อความไปบอกเพิ่นมื้อนี้ว่าซั่น นั่นข้อยก็เลยคิดว่า สามีข้อยส่งไปบอกตั้งแต่รอบที่แล้วหรือเปล่าแบบว่ารอบที่แล้วน้ำมันซึม แต่ว่าช่วงนี้มันก็บ่ค่อยมีซึมแล้วจ้ะเพราะว่ามันก็เห็นซึมเทื่อสองเทื่ออืมเห็นซึมอยู่สองเทื่อแต่ว่าตอนนี้มันบ่ได้ซึมเขาเจ้าก็สิว่าผีบ้าอยู่ดอก เออ ส่งข้อความไปบอกเขาแล้วบ่เห็นน้ำซึม เขาเจ้าก็มาหาถ่ายรูปเบิ่งว่าก็บ่เห็นซึมหั้นนะอืมนั่นล่ะ แล้วจ้ะตัดแล้วแล้วตัดแล้วแล้วก็สิเป็นลักษณะก็สิเป็นจั่งซี้เนาะเอาเข้าเรื่องกันต่อ นี่ตัดแต่ปลายมันออกบ่ซ้อกันก็ช่างมันจ้ะเอาแต่แบบเอาแต่ปลายมันออกเราบ่ได้เน้นความสวยงามเนาะเราเน้นเอาแบบว่า ตัดออกแต่พอให้มันบ่ยาวเกินไปแต่พอบ่ให้มันรำคาญเราจั่งซี้นะเออ ตัดปลายมันออก อืมบ่บ่สวยบ่อิหยังก็บ่หยังเพราะว่าก็บ่ค่อยได้ปล่อยอยู่แล้วเนาะไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก็มีแต่มัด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 จั่งซี้นะถ้าสิตัดสั้นก็เสียดายจ้ะข้อยบ่แม่นคนว่าสิมักตัดสั้นเพราะว่า ผมข้อยมันหนาจ้ะพี่น้อง ผมข้อยมันหนาถ้าข้อยตัดสั้นนี่มันสิเป็นอีเผิ้งเลยเดะเออ มันสิเป็นยายเผิ้งเลยน่ะ อืม มันต้องไว้ยาวแล้วก็มัดรวบเอาจั่งซี้อืม เคยตัดสั้นอยู่สั้นแบบว่ามันเป็นคือกระซุ่มนี่แหมเออ ผมมันหนาเห็นบ่ผมข้อยนี่อย่างหนาเลยจ้ะนี่ขนาดข้างเดียวนะเนี่ยเนี่ย เอาเบิ่งสองข้างไปรวมกันนี่มันสิส่ำใดขนาดข้างเดียวก็ยังส่ำส่ำคนมีอั่นผมผู้หนึ่งว่าซั้นเถาะผมข้อยข้างเดียวนี่ข้อยสิเป็นคนผมหนาแล้วก็ผมเส้นใหญ่จ้ะพี่น้องอืมผมเส้นใหญ่แล้วก็หนามากอืมเข้าร้านเสริมสวยแต่ละเทื่อนี่จ้ะตั้งแต่สมัยอยู่เมืองไทยเนาะอันไอ้ช่างช่างเสริมสวยจ่มทุกคนอีหลีจ้ะอืมเข้าร้านแบบว่าไปยืดจั่งซี้นะผมข้อยมันต้องไปยืดถ้ามันบ่ยืดบ่ได้เพราะว่ามันหนา มันต้องไปยืดปีละเทื่อสมัยแต่กี้สมัยที่อยู่เมืองไทยช่างเสริมสวยจ่มทุกคนจ้ะอืมจ่มหยังวะติจ่ายเงินก็จริงอยู่แต่ว่าเขาก็จ่มคือเก่าเพราะว่ามันเฮ็ดยากจ้ะผมข้อย มันเฮ็ดยากคือว่ามันหนา มันเปลืองน้ำยาเขา แล้วก็ใช้เวลาเฮ็ดโดน เมื่อยใช้เวใช้เวลาเฮ็ด ปกติอั่นคนอื่นเฮ็ดปกติประมาณสามสี่ชั่วโมงแล้วของข้อยน่ะหกเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงก็มีจ้ะกว่าสิยืดแล้วว่ามันหนาแรงเติมน้ำยาแล้วน้ำยาอีกก็บ่พอจ้ะอืมช่างก็เลยจ่มว่าผมหนาหลายเฮ็ดยากว่าซั้นผมเฮ็ดยากเออก็เลยไปเข้าร้านเสริมสวยจะเข้าร้านเสริมสวยปีละเทื่อตั้งสมัยอยู่เมืองไทยเนาะอืมพอมาอยู่นี่บ่ได้เข้าจ้ะเพราะว่ามันแพงอืมมันแพงแรงเลยเสียดายเงินก็ตัดเอาตัดเอาซื่อๆแล้วก็ซื้อแนวมารีดเอาก็พอจ้ะอืมกลับเมืองไทยก็จั่งสิไปยืดอยู่เมืองไทยเอาเพราะว่าบ่รู้ว่ายืดอยู่นี่มันจักบาทมันแพงมันมันให้ทิปขนาดตัดแต่ปลายมันออกซื่อๆก็ยังยี่สิบดอลลาร์เนาะพะย้อนสิยืดโอ๊ยแฮ่งสิแพงแรงล่ะข้อยว่าเออข้อยก็เลยเฮ็ดเองตัดเองแต่ว่าผัวก็บอกว่าอั่นให้ไปตัดอยู่ร้านมันล่ะจ้ะแต่ว่าข้อยเสียดายเงินจ้ะอืมมันตัดออกส่ำนี้เนาะมันก็บ่ได้ยากอิหยังแม่นบ่ล่ะเออก็เลยตัดเองมื้อนี้วันหยุดก็เลยถือโอกาสตัดเองก็เออก็โอเคอยู่ข้อยว่าเนาะอืมขี้คร้านจ้ะถ้าบ่ขี้คร้านก็สิสไลด์อยู่ข้อยเป็นคนบ่ได้ซีเรียสอิหยังกับเรื่องผมสไลด์สไลด์สไลด์ข้อยมักสไลด์ไงอันนี้แบบว่ามันจั่งบางอันนี้ถ้าบ่สไลด์เห็นบ่มันจะหนามันจะเป็นปุ่มผมข้อยมันต้องสไลด์ปลายมันออกมันจะบางบางสักมันจะบางกว่านี้ว่าซั่นเถาะอืมแต่ว่าบ่มักสไลด์สูงนะจ้ะข้อยสิมักสไลด์แต่ปลายมันถ้าสไลด์สูงนี่ข้อยบ่มักผมมันจะเวลามัดมันสิบ่เท่ากันมันสิเป็นมันสิเป็นกระเซอะกระเซิงว่าซั่นเถาะอืมนอกเสียจากว่าถ้าเราสไลด์สูงสูงเราต้องไปยืดเนาะถ้าเราสไลด์ต่ำต่ำนี่บ่ยืดก็ได้มันก็สิบ่น่าเกลียดปานใดจั่งซี้นะเออนะจ้ะคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้จ้ะอืมประมาณนี้ล่ะเอาส่ำนี้เนาะมาพ้อกันคลิปหน้าจ้ามาพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้ามาพ้อกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ